Self-talk คำพูดทรงพลัง คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน จะทำให้จิตใต้สำนึกของคุณ เชื่อว่าคุณเองคู่ควรกับทุกสิ่งที่คุณปรารถนา ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ฉันร่ำรวยที่สุด ฉันมีเงินมากมายที่สุด ฉันมีทองคำจำนวนมหาศาล ฉันมีข้าวของที่มีค่า ฉันมีที่ดินที่เป็นชื่อของฉันมากมาย ฉันมีรายได้ต่อวันมากที่สุด ฉันดูดีที่สุด ยิ้มสวยและมีเสน่ห์ ฉันมีบุคลิกภาพที่ดีเยี่ยม ฉันมีความสุขที่สุด ฉันเป็นคนอารมณ์ดีที่สุด ฉันเป็นคนยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนเก่งที่สุด ฉันเป็นคนหุ่นดี ฉันมีสุขภาพร่างกายอุดมสมบูรณ์และแข็งแรงที่สุด ฉันดูดีและมีเสน่ห์ เป็นที่รักของผู้คนมากมาย อาชีพของฉันมั่นคง ฉันเป็นคนมั่นใจในตัวเอง ฉันเป็นคนมั่งคั่ง ฉันเจอแต่ผู้คนที่ดีที่สุด ฉันได้รับการสนับสนุนจากผู้คนมากที่สุด ฉันมีเงินเก็บจำนวนมหาศาล ฉันมีรายได้หลายช่องทาง ฉันดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิต ฉันเป็นคนรักตัวเองมากที่สุด ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จ ฉันมีความสุข สนุก เบิกบานและร่าเริงมากที่สุด ฉันเป็นคนมีจิตใจดี ฉันเป็นคนมีกัลยาณมิตร ฉันเป็นคนมีความสุขได้อย่างง่ายดาย ฉันเป็นคนสมหวังในสิ่งที่ฉันปรารถนา ฉันมีรถมากมายหลายคัน ฉันมีบ้านที่อบอุ่น ฉันมีอาหารการกินที่ดีที่สุด ฉันได้ท่องเที่ยวพักผ่อนในสถานที่ที่ฉันอยากไป ฉันภูมิใจในตัวเองมากที่สุด ฉันมีเสื้อผ้าที่ใส่แล้วเสริมบุคลิกภาพของฉัน ฉันมีเส้นทางในชีวิตที่ราบรื่นและดีเยี่ยม ฉันมีธุรกิจการงานที่เจริญรุ่งเรือง ฉันเจอแต่ผู้คนที่ดีกับฉัน ฉันเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีที่สุด ฉันเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยราบรื่น ผู้ใหญ่ให้ความเมตตาฉัน ฉันเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ฉันเป็นคนพูดจาไพเราะ ฉันเป็นคนให้เกียรติผู้อื่น ฉันเป็นคนโชคดีมีโชคเสมอ ฉันมีครอบครัวที่ดีที่สุด ฉันเป็นคนตอบแทนบุญคุณ ฉันเป็นคนรักครอบครัวของฉัน ฉันเป็นลูกกตัญญู ฉันมีคนรักที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นลูกรักของโลกใบนี้ ขอบคุณ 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 ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ฉันเป็นคนร่ำรวยที่สุด ฉันเป็นคนมีเงินทองมากมาย ฉันเป็นคนมีที่ดินที่มีชื่อของฉัน ฉันมีรายได้ต่อวันมหาศาล ฉันดูดีและเป็นคนยิ้มสวย ฉันมีบุคลิกภาพที่ดีเยี่ยม ฉันเป็นคนมีความสุข ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ฉันเป็นคนยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนมีเสน่ห์ ฉันเป็นคนหัวเราะง่าย ฉันเป็นคนเก่งที่สุด ฉันเป็นคนหุ่นดี ฉันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ฉันดูดีและมีเสน่ห์ ฉันเป็นที่รักของผู้คน สินค้าและบริการของฉันขายดี ฉันเป็นคนมั่นใจในตัวเอง ฉันเป็นคนมั่งคั่ง ฉันเจอแต่ผู้คนที่ดีที่สุด ฉันได้รับโอกาสที่ดีเสมอ ฉันมีเงินเก็บมากมายมหาศาล ฉันมีรายได้จากทุกช่องทาง ฉันดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตได้อย่างง่ายดาย ฉันรักตัวเองมากที่สุด ฉันประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนจิตใจดี ฉันเป็นคนมีความสุข ฉันเป็นคนสมหวังในความรัก ฉันมีบ้านที่อบอุ่น ฉันมีอาหารการกินที่ดีต่อสุขภาพ ฉันได้ท่องเที่ยวทั่วโลก ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันมีเสื้อผ้าที่เหมาะกับบุคลิก ฉันมีเส้นทางที่ราบรื่น ฉันมีธุรกิจการงานที่รุ่งเรือง ฉันมีผู้คนดีๆรายล้อมรอบตัวฉัน ฉันมีผลงานที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนอ่อนหวานอ่อนโยน ฉันเป็นคนมีกัลยาณมิตร ฉันเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยราบรื่น โลกใบนี้ใจดีกับฉันเสมอ ฉันมักจะได้รับโอกาสดีๆ ฉันมักจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ฉันเติมสิ่งที่ท้าทายให้กับชีวิตได้ในทุกวัน โลกส่งสิ่งที่คู่ควรให้กับฉัน ฉันสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น ฉันได้รับสิ่งตอบแทนกลับมาเป็นเงินที่คุ้มค่า ฉันทำให้ผู้อื่นมีแรงบันดาลใจ ตัวฉันเองเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คน ทำให้ฉันเองมีความสุขที่ได้เป็นผู้ให้ ฉันเป็นผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันมีอิสรภาพในชีวิต ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันได้รับโชคลาภมหาศาล ฉันได้รับค่าตอบแทนจากสิ่งที่ฉันทำ เงินทองหลั่งไหลเข้ามาในบัญชีของฉันแม้ในยามหลับ ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด คนโชคดีอยู่ที่ไหน ที่ตรงนั้นมีฉันเสมอ ฉันได้รับโชคลาภก้อนโต เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันไม่ขาดสาย ฉันได้รับเงินอย่างง่ายดาย เงินคู่ควรกับฉันทุกจำนวน ยอดเงินที่ฉันได้รับมาจากศักยภาพของฉัน ฉันให้สิ่งที่ดีที่สุดกับผู้คน ผู้คนจึงพร้อมและยินยอมที่จะจ่ายเงินให้กับฉันด้วยความเต็มใจ โลกใบนี้ใจดีกับฉัน ฉันเห็นอย่างทะลุปลุกโปร่งว่าฉันประสบความสำเร็จ โลกใบนี้จะปรับแผนงานที่ฉันตั้งใจเอาไว้ให้เข้าที่เข้าทางและราบรื่นเสมอ ฉันเป็นคนมีความกตัญญูรู้คุณ ทำให้ฉันทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จได้โดยง่าย ฉันขอบคุณโลกใบนี้ที่ใจดีกับฉันเสมอ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ